สวัสดีครับ อยู่ผมนักตั้มกับช่องทำให้ดูครับ คลิปนี้นะครับตั้มตั้มจะมาบอกวิธีเพิ่มขากาวให้กับปลั๊กทรงเยอรมันครับ ครับปลั๊กทรงเยอรมันแบบนี้นะครับ เวลาเราเสียบใช้งานปกตินะครับ สายกาวจะไม่ถูกต่อเข้ากับระบบกาวบ้านของเรานะครับ ก็จะถูกต่อแค่สายไฟกับสายดินครับ ก็คือเหมือนกาวไม่มีความหมายครับ ครับวิธีแก้ไขนะครับ บางคนอาจจะเปลี่ยนซื้อสายยกเส้นมาเปลี่ยนเลยนะครับ เป็นปลั๊กแบบมาตรฐานใหม่ครับ แบบมีกาวครับ หรือบางคนอาจจะตัดเปลี่ยนแค่ตรงหัวปลั๊กครับ ซื้อหัวปลั๊กมาแล้วก็ ตัดแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปแทนครับก็ได้เหมือนกันครับ แต่ตั้มตั้มมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับสำหรับคนที่เสียดายปลั๊กเก่าครับ ให้ทุกคนพิมพ์ค้นหาครับคำว่าขากาวเสริมปลั๊กทรงเยอรมันครับ จะขึ้นมาเป็นสองแบบให้เราเลือกครับ ก็จะมีเป็นแบบที่หนึ่งคือแบบนี้ครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งมีมีแต่ขามาแบบนี้ครับตั้มตั้มแนะนำให้ซื้อมาเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่ต้องซื้อมาครับ อันนี้ตั้มตั้มลองแล้วครับ ใช้งานไม่ได้จริงครับ เดี๋ยวตั้มตั้มจะลองให้ดูนะครับหลังจากที่เราสั่งมาแล้วครับ เราก็จะได้มาเป็น ขากาวเสริมครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ไม่ต้องเอา เดี๋ยวทำไมถึงจะใช้ไม่ได้ เดี๋ยวตั้มจะลองให้ดูนะครับ ตั้มได้สั่งมาแล้วครับ เพื่อนๆไม่ต้องสั่งครับ เพราะว่าใช้งานไม่ได้ครับ มาดูรูปแบบที่ใช้งานได้กันก่อนครับ ก็จะมาเป็นแบบนี้ครับ ให้เราใส่เข้าไปเลยครับ เราจะใส่แบบนี้ก็ได้ครับ นี่ สามารถเสียบได้เลยครับ ครับ เพียงเท่านี้ครับ กาวเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราครับ ก็จะถูกเชื่อมต่อกับกาวระบบบ้านของเราเรียบร้อยครับ หรือว่า อาจจะใส่เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ อยู่ที่ ทรงปลั๊กบ้านเราติดไว้ยังไงครับ อาจจะอย่างนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันครับ เสียบ ทรงปลั๊กบ้านเราอาจจะสะดวกแบบนี้แล้วก็ กลับด้านมาแบบนี้ครับ เพราะว่า ตัวกาวของปลั๊กเยอรมันเนี่ยครับ จะอยู่ตรง ขอบนี้ครับ ขอบบนนี้ครับ กับขอบล่างนะครับ ถึงกันครับ ใช้ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ครับ เพราะว่าปลั๊กของประเทศผู้ผลิตเขาจะเป็น นี่ครับ เหมือนตัว ต่อนี้เลยนะครับเนี่ย เป็นเบ้าลงไปแบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไป แบบนี้เลยครับ ก็สามารถเสียบได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวตั้มเอาปลั๊กแบบ นี่ครับ เสียบได้ครับ เดี๋ยวลองเส้นนี้ให้ดูกันด้วยครับเนี่ย เส้นหนึ่ง อันนี้ก็จะ สีดำครับ เก่าๆหน่อย ลองดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่าครับ ได้ครับ ปกติครับ นี่เป็นปลั๊กกาวหน้าเก่านะครับ ทรงเก่า ปลั๊กกาวทรงใหม่ครับ นี่ก็เป็นปลั๊กกาวอีกแบบนึงครับ บางบ้านก็อาจจะมีใช้ครับ ใช้ได้ปกติครับ ก็ลองให้ดูกันทั้งสองเส้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่ใช้ไม่ได้กันบ้างครับ ซื้อมาเสียเงินฟรีครับ วิธีใช้เขาก็ให้ใส่เข้าไปในรูนี่เลยนะครับเนี่ย ใส่ก็ใส่ได้ครับ มีสองอันพอดีผมต้องใส่สองอันเลย ใส่ยากๆหน่อยนะครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตอนใส่นี่ครับ ได้แล้ว ตอนใส่แบบนี้ก็ดู สวยงามเข้าท่าดีนะครับ ก็เหมือนปลั๊ก มาตรฐานใหม่ทั่วไปเลยครับเนี่ย ใส่แล้วก็สวยเลยครับ แต่เดี๋ยวเราลองมาเสียบดูครับ กดเต็มที่แล้วเข้าได้แค่นี้ครับ ดูปลั๊กอื่นบ้างครับ อันนี้ไม่เข้าเลยนะครับนี่ไม่เข้าเลย นี่เข้าแค่นี้ครับ นี่ ก็คือเสียบเข้าแค่นี้ก็คือใช้งานไม่ได้ครับ ฝืนมากนะครับ แน่น ไม่ต้องซื้อมานะครับ แบบนี้ ให้ใช้เป็นแบบนี้ครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ครับตำน้ำขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ